เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทยกับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังเร่งเพาะเนื้อเยื่อกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องหนุนเกษตรกรปลูกเป็นอาชีพเสริมโตเร็วลูกใหญ่ได้ราคาดีที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังเจ้าหน้าที่เร่งเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องเพื่อให้ได้มากกว่า หนึ่งพัน ถึง สองพัน ตอนต่อเดือนเนื่องจากกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องปลูกง่ายโตเร็วผิวสีเหลืองนวลขาวเหมือนมีแป้งเคลือบอยู่ตลอดผลลูกใหญ่และได้ราคาดีเป็นที่ต้องการของตลาดแต่ยังไม่มีแหล่งผลิตและจำหน่ายรายใหญ่ที่มีปริมาณมากและขายในราคาถูกได้ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังจึงเร่งผลิตเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรในจังหวัดภาคใต้ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบตั้งแต่จังหวัดตรังพัทลุงสตูลสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสหันมาปลูกกันมากขึ้นโดยใช้เวลาปลูกเก้าถึงสิบสองเดือนก็จะออกเครือซึ่งในหนึ่งเครือจะมีทั้งหมด สิบถึงสิบสี่ หวีแต่ละหวีจะมีประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ลูกเมื่อสุกสามารถรับประทานสดหรือนำไปแปรรูปเช่นทำกล้วยปิ้งกล้วยเชื่อมกล้วยทอดและอื่นๆได้เหมือนกล้วยน้ำว้าทั่วไปแต่กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องจะให้เนื้อและน้ำหนักมากกว่าเนื้อนุ่มไม่เละเมื่อลูกหลุดออกจากครัวครัวจะไม่มีสีดำคล้ำทำให้เป็นที่ชื่นชอบของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่รับซื้อไปขาย นายสุริวัฒน์ช่วยบำรุงนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังกล่าวว่าในหนึ่งปีกล้วยน้ำว้ามะลิอ่องจะออกเครือ สามถึงสี่ รุ่นส่วนการดูแลรักษาใช้ปุ๋ยคอกและการตัดแต่งสวนให้โล่งโปร่งสำหรับให้อากาศถ่ายเทมีโรคและแมลงรบกวนน้อยและมีอายุหลายปีโดยที่ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองมีโครงการหาเงินรายได้นำต้นกล้าพร้อมจำหน่ายให้กับเกษตรกรมากกว่า สองพัน ตนในราคาต้นละ สิบห้า บาทความสูงประมาณหนึ่งฟุตนอกจากนี้ยังมีกล้วยที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่ออีกกว่าสิบชนิดเช่นกล้วยไข่กล้วยหินกล้วยกาบขาวกล้วยแหลบมือนางและกล้วยน้ำว้าสายพันธุ์ต่างๆให้เลือกมากมายส่วนเกษตรกรท่านใดสนใจสามารถเข้าไปชมแปลงปลูกสาธิตและเลือกซื้อต้นกล้าได้ทุกวันในวันและเวลาราชการหรือเข้าไปติดตามได้ทางเพจ Facebook ศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่สองจังหวัดตรังวินินาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน